ละครสั้นเรื่องผีสงกรานต์ไปดูกันเลยค่ะ โอ๊ย พ่อยังไม่กลับมาจากที่ทำงานเลย เดี๋ยวรีบทำอาหารไปให้พ่อกินดีกว่าเผื่อจะกลับมา อืม ไปทำอาหารดีกว่า ทำทำทำ ฮะ ทำมาจนจะเสร็จแล้ว โห ลืมใส่เกลือ เอ๊ะ แต่ว่าเกลือหมดหมดเมื่อสองวันก่อนไม่ใช่หรอ ทำยังไงดีเนี่ย อันนี้ก็จะเสร็จแล้ว ถ้าไม่ใส่เกลือมันก็จะไม่อร่อยนะสิ อ๋อ ให้ลูกไปซื้อให้ดีกว่า โห นี่ลูกหลับหรือยังเนี่ย น่าจะยังไม่หลับหรอก ไปไปไป เกลือหมด นี่เชอรี่ลูกไปซื้อเกลือให้แม่หน่อยสิ แม่แต่นี้มันก็จะใกล้จะห้าทุ่มแล้วนะคะ แล้วหนูก็จะใกล้นอนแล้วด้วย ลูกแต่คือแม่ทำอาหารว่าจะเผื่อพ่อตอนพ่อกลับมาให้พ่อกินน่ะ เพราะว่าวันนี้พ่อกลับดึก แต่ว่าแม่ทำไปจนจะเสร็จแล้ว มันก็เกลือก็หมดแล้วอ่ะลูก แม่จำไม่ได้เลยว่ามันหมดตั้งแต่สองวันที่แล้ว แต่ว่าเมนูนี้มันสำคัญกับเกลือมากเลยนะลูก แต่แม่ก็ไม่อยากให้รสชาติมันเป็นอย่างนี้อ่ะ ถ้าจะทิ้งก็เสียดาย เออแม่คะ เดี๋ยวทำอย่างอื่นให้พ่อกินแล้วพรุ่งนี้ตอนเช้าเราค่อยเอามาอุ่นใส่เกลือกินก็ได้ค่ะแม่ ลูกไปให้แม่หน่อยเถอะ แม่คะ แต่มันจะดึกแล้วนะคะ แม่ตอนนี้ก็ห้าทุ่มแล้วด้วย หนูจะไปยังไงคะ หนูกลัวเนี่ย อืม งั้นก็ไปให้แม่หน่อยนะ เออ ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวหนูไปนะคะ โอเค ก็สงสารเชอรี่อยู่นะ ตอนดึกก็ยังต้องไปอีก แต่เมนูนี้มันสำคัญกับเกลือมากเลย ถ้าไม่มีเกลือมันก็จะไม่อร่อย อืม ไม่เป็นไรหรอก ให้ลูกไปซื้อให้ เดี๋ยวลูกก็มา โอ๊ย พรุ่งนี้ โอ๊ย ก็ทำไมต้องไปซื้อเกลือให้แม่ด้วยเนี่ย ดึกก็ดึก กลัวจังเลย อ๋อ พรุ่งนี้ก็สงกรานต์ละ อ๋อ วันนี้วันที่สิบสาม แล้วพรุ่งนี้ก็จะสิบสี่ เป็นสงกรานต์อีกครั้ง แต่วันนี้ยังไม่ได้เล่นน้ำสงกรานต์อะไรเลย เออ ไปก็ได้ กลัวจังเลย โห แต่สงกรานต์ปีนี้เนี่ย ยังไม่รู้วันเลย ฮะ เพิ่งมารู้ ไปไปไป ไปซื้อให้แม่ โอ้ย กลัวก็กลัว ดูบรรยากาศสิ มืดวังเวงไปหมด กลัวจังเลยนะเนี่ย แม่คะเอาเกลือกี่ถุง เอาสองถุงเล็กจ้ะลูก ค่ะแม่ โอ้ย ไปอีกแล้วเหรอเนี่ย ดูสิ น่ากลัวจังเลย โห แล้วดูบรรยากาศสิ แทบไม่มีคนเลย ดึกก็ดึก จะไปยังไงเนี่ย ปั่นปั่นไปละกัน โห ยูมาร์ทก็อยู่ตั้งไกล ฮะ นั่นอะไรอ่ะ เดี๋ยวนะ เราลองขี่รถไปดูเท่านี้ ฮะ ด่านสงกรานต์งั้นเหรอ นี่ มันก็จะดึก มันดึกแล้วนะ ใครยังมาเล่นสงกรานต์อยู่อีก โห ใครเนี่ย เพื่อนบ้านเราเหรอ ทำไมไม่รู้จักเลย เมื่อวานก็ไม่เห็นนะ แต่ทำไมวันนี้เห็น ฮะ แปลกจริงๆเลย แล้วจะไปยังไงไม่ให้โดนน้ำสงกรานต์เนี่ย โอ้ย ทำยังไงดี ไม่อยากเปียกด้วย แล้วมันก็มีทางเดียวที่จะไปซื้อเกลือให้แม่ได้ก็คือทางนี้ ทางอื่นก็น่ากลัวไปหมด โห จะทำยังไงดีล่ะเนี่ย เจอด่านสงกรานต์ โห เราก็ต้องเปียกแน่ๆเลย ยิ่งน่ากลัวอยู่ แต่งงมากเลย ใครมันมาเล่นน้ำเวลานี้ ไม่หลับไม่นอนกันแล้วหรอ เดี๋ยวเราค่อยๆไปแล้วกัน เออ เฮ้ยพี่อย่าเพิ่งสาดนะคะ หนูไม่อยากเปียกค่ะ เออ ไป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  แต่ทำไมเขาเต้นแต่ไม่มีเสียงเพลง ไม่มีเสียงพูดจาอะไรเลย แปลกๆดีแฮะ อืม ไม่เป็นไร มาซื้อให้แม่ต่อละกัน นี่ถึงยูมาร์ทแล้ว ไปซื้อดีกว่า อ๋อ ยูมาร์ทวันนี้ วันนี้เป็นเวรพี่ข้างบ้านเรานี่นะ เออ พี่คะ ขอถามอะไรหน่อยได้ไหมคะ ด่านที่อยู่ตรงนั้นนะคะ ที่เป็นด่านสงกรานต์เขาไม่หลับไม่นอนกันหรอคะ เออ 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 แล้วพี่รู้จักเขาไหมอะคะ หนูอะอยู่ตรงนี้มาตั้งแต่เด็กอยู่หมู่บ้านนี้ หนูยังไม่เคยรู้จักพวกพี่เขาเลยนะคะ พี่เขามาจากไหนอะคะ หนูไม่รู้จักเลย แล้วตอนดึกดื่น ดึกดื่นขนาดนี้แล้วพี่เขาไม่กลับบ้านอีกเหรอคะ ยังมาตั้งด่านเล่นสงกรานต์อยู่อีกดีนะที่หนูพูดกับพี่เขาไว้ว่าห้ามสาดอะค่ะ แต่ก็แปลกๆดีนะคะ พี่เขาเต้นไม่มีเสียงเพลงแล้วพี่เขาก็ไม่ตอบโต้หนูเลยอะค่ะ เออ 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 มีกี่คนจ๊ะ มีห้าคนค่ะ สามคนเป็นผู้ชายอีกสองคนเป็นผู้หญิงค่ะ เล่นน้ำอยู่ในอ่าง เออ เออ งั้นหนูรีบกลับนะ อ้าว ค่ะค่ะค่ะ แต่หนูไปทางลัดอีกทางหนึ่งนะ ไม่ต้องมาทางนี้ ทำไมล่ะคะพี่ หนูก็อยากกลับบ้านไวๆอีกทางหนึ่งมันก็น่ากลัวค่ะพี่ เชื่อพี่เถอะนะ เออ ก็ได้ค่ะพี่ เอาเกลือให้แม่แล้วรีบกลับบ้านดีกว่า น่ากลัวจังเลย แล้วทำไมพี่เขาทำหน้าแบบเหมือนกังวลอะไรสักอย่าง เฮ้อ พี่เขาอาจจะแบบมาเข้างานครั้งแรก ก็น่าจะตื่นเต้นเป็นธรรมดา เอาเกลือ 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 รีบๆกลับล่ะ ไปทางที่พี่บอกด้วยนะ ถ้าหนูไปทางนั้นระวังจะเจอ เจออะไรล่ะคะพี่ อ๋อไม่มีอะไรหรอก เออ อะไรเนี่ย ทำไมมันน่ากลัวอย่างนี้ แล้วพี่ข้างบ้านเราเขายังบอกอีกว่าให้กลับอีกทางหนึ่ง ซึ่งมันเป็นทางที่น่ากลัวอีกทางหนึ่งเลย แต่ทำไมพี่เขาไม่ให้กลับทางเดิม ทั้งๆที่มันใกล้บ้านเราอะ อืม อะไรเนี่ย รีบกลับบ้านดีกว่า โห ง่วงนอนจังเลย ถ้าไปทางนั้นคงไม่ถึงบ้านหรอก ไกลไกล ทางเนี้ยแป๊บเดียวก็ถึงแล้ว เฮ้ย กลับบ้านดีกว่า อืม แต่เราไม่รู้ว่าจะไปทางไหนดี เพราะหน้าพี่เขาเหมือนกังวล เหมือนมันจะเจออะไรสักอย่าง เฮ้ย กลับทางนี้ละกัน มันน่าจะไม่มีอะไรหรอก เพราะว่าเราก็เป็นคนหมู่บ้านนี้ นั่นไง ตั้งด่านเล่นสงกรานต์ ฮะ ทำไมหน้าเขาทำหน้าแบบนั้น มีน้ำตาเป็นเลือดสีแดงด้วย ฮะ อะไรกันเนี่ย หน้าเขาเหมือนดูวิตกกังวล แล้วเขาก็เต้นท่าที่แปลกสุดๆไปเลย ถ้าเราไปเราจะเจออะไรไหมเนี่ย ไม่เป็นไรหรอก เดี๋ยวเราลองไปถามพี่เขาดู พี่เขาอาจจะกลัวที่ได้มาเล่นตอนดึกแบบนี้หรือเปล่า กลัวทำยังไงดี แต่ว่าทางนั้นมันก็ไกลอ่ะ แม่บอกว่าให้รีบกลับบ้านเร็วๆ ไม่งั้นจะโดนทำโทษ โห ไปทางนี้แป๊บเดียวก็ถึงแล้ว <laughs> กลัวจังเลย จะไปยังไงเนี่ย หรือจะจอดจักรยานไว้แล้วก็วิ่งไปเลย ไม่ไม่ไม่ อันนั้นมันช้ากว่า เฮ้ย กลัวจังเลยเนี่ย งั้นรีบๆปั่นผ่านไปแล้วกัน อาจจะไม่มีอะไร รีบๆสิ ทำไมรถช้างี้ นี่ หยุดก่อน เออ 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 มีอะไรคะพี่ โห พี่เขาทำไมมีน้ำตาสีแดงแบบนั้นด้วยล่ะ แถมหน้าตายังตกใจ แถมอ้าปากค้างทุกคนเลย ทำยังไงดีเนี่ย นี่ ฟังไม่ออกหรือไง ฉันบอกให้หยุดก่อนก็หยุดสิ นี่ออกมาทำอะไรตอนกลางคืน เออ มาซื้อเกลือให้แม่ค่ะ นี่ยังไม่รู้อีกเหรอ <laughs> รู้อะไรคะ เออ รีบกลับดีกว่า กลัวจังเลย ฮะ อยู่ดีๆเขาก็ตามมา เฮ้ย จะไปไหน จะหนีไปไหนอะเขาตามฉันมาทำไมเนี่ย ไม่นะ กลับบ้าน กลับบ้าน กลับบ้านนะ อะไรเนี่ย กลับบ้าน กลับบ้าน แม่ แม่ แม่คะ หนูได้เกลือมาแล้ว แต่ทางกลับอะ หนูเจอด่านสงกรานต์ด้วยค่ะ ไม่รู้ทำไมเขามาตั้งไว้ แม่หนูกลัวมากเลย แล้วมันก็มีคนตามหนูมาค่ะ หมดเลยตรงนั้น ไหนอะลูกไม่เห็นจะมีเลย แม่คะ เขาอยู่ที่หน้าต่างค่ะ แม่เห็นไหม แม่ แม่ แม่เห็นไหมคะ แม่ดูสิเขาอยู่หน้าต่างอะค่ะ แม่ แม่ แม่หนูกลัวค่ะ